สบายดี ยินดีต้อนຮັບເຂົ້າສູ່ຊ່ອງแม่ปิ่น น้องTL สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ພີ້ແມ່ລູກເບິ່ງກ້ອງແລ້ວ. สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับผม สวัสดีครับผม ມື້ນີ້ມາກັນສອງຄົນ ເອື້ອຍTLອາບນ້ຳຍັງບໍ່ແລ້ວ ດຽວໃຫ້ເອື້ອຍTLເຂົ້າມາກ້ອງເດີ້. ມື້ນີ້ມາລົມກັນ ມາລົມກັນ ມາຫຼິ້ນກັບເຈົ້າອາລະວາດກ່ອນນອນເນາະ. ມາລົມກັນຫຼິ້ນກັບເຈົ້າອາລະວາດນ້ອຍ. ຢືນຂຶ້ນໃຫ້ປ້າກັບລຸງເບິ່ງເນາະ. ໂອ້ຍ ເບິ່ງແມ່ກັບລູກດູນີ້ ເບິ່ງແມ່ກັບລູກດູນີ້ ເປັນໄດ້ວ່ານີ້ ຢືນແຂງເປັກ ຢືນແຂງເປັກຂານະ ພຸ້ນນະ ພຸ້ນນະ ຕາເອ ເບິ່ງຂາດູນີ້ ຄັນຂ້ຽວ ແມ່ຄັນຂ້ຽວ ມື້ໃດກໍຄັນ. ວ້າຍ ຄືສຽງດີແທ້. ອາທາອີ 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 ຢູ່ກະຈົກກັນບໍ? ໂອ້ຍ ເບິ່ງແມ່ນີ້ ເບິ່ງແມ່ກັບລູກແນ່ນີ້. ເອົານອນຫຼິ້ນໄປ ເບິ່ງນະ ເບິ່ງນະ ເຮົາຈະໃສ່ເຈົ້າຂອງຢູ່ໃນກະຈົກບໍ? ໄປນອນຄຸຍກັນ ຖ້າເອົາອາບນ້ຳແລ້ວເນາະ. ບໍ່ນອນບໍ ເຈົ້າອາລະວາດເອີຍ? ນອນຢູ່ບໍ? ຮະ? ຊິນອນງ່າຍບໍ່ນີ້? ຮະ? ຊິຫຼິ້ນຢູ່ຈັ່ງຊີ້ບໍ? ບໍ່ຫຼັບບໍ່ນອນ ຊິຫຼິ້ນຢູ່ຈັ່ງຊີ້ບໍ? ໃຜຊິດຸຄຸຍນຳ? ໃຫ້ເອົາມາຫຼິ້ນນຳເດີ້ ໃຫ້ເອົາມາຫຼິ້ນນຳເດີ້. ໃຜຊິດຸຄຸຍນຳ? ເອີຍ ໃຜຊິດຸຄຸຍນຳ? ໂອ້ ແມ່ນຫຍັງມືມັນສົກກະປົກ ເອີຍ ສົກກະປົກ ສົກກະປົກ ກະປົກ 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 ເອ ເອ ອຸ້ຍ ແມ່ ຄົນຂີ້ຮ້າຍບໍ່ນະ ຄົນຂີ້ຮ້າຍບໍ່ນະ. ກີກ ອະໄລ ກີກ ອະໄລ ກີກ ອະໄລ บ่ได้ดุหยอกเด้อ ให้แอลมาหยอกเด้อ ให้แอลมาหยอกเลย ขาใหญ่ๆ นี่ ขาใหญ่ๆ นี่
LG
ให้แอลมาหยอกเลย ขาใหญ่ๆ นี่ หวีผมนำลูก
ผมอยู่ไส บ่แม่นผมนี่หวี
ผมอยู่หัว ผมอยู่หัว ไปหวีผม
ป้ากับลุง เมื่อกี้แม่บอกว่าหวีอยู่ไส แล้วบอกว่าผม
ไปหวีผมไปลูกไป หากอาบน้ำแล้ว มื้ออื่นไปโรงเรียนนะ
เหม็น เหม็น เหม็น
อ่ะ เหม็น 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 บาดนี้
แม่ ได้ยินเสียงหยังวะ กระดูกกระดัง
จ้ะ อ่ะ เหม็น เหม็น บาดนี้ แม่ อ่ะ กุ๊ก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  ไผสิดุหยอกเจ้าอยู่นี่ อ่ะ ไผสิดุหยอกเจ้าอยู่นี่ อ่ะ ไผสิดุหยอกอยู่นี่ ปะปูไต ปูไต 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 อ่ะ ปูไต ปูไต อ่ะ ปูไตแล้วเด้อ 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 อ่ะ ปูไตแล้วเด้อ อ่ะ ปูไตแล้วเด้อ เนียมบ่ เนียมก็เป็นบ่น้อยๆ นี่ อ่ะ เบิ่งแม่สิเฮ็ดปูไต อ่ะ ปูไต ปูไตลงมา ปูไตลงมา ติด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  อ่ะ สิเฮ็ดปูไตแล้วเด้อ ปูไต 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 อ่ะ ปูไต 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 อ่ะ ปูไต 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 ขันเขี้ยว ขันเขี้ยว ขันเขี้ยวดี ขันเขี้ยวดี อ่ะ ดึง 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 อ่ะ ดึง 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 จัดการเลย ขันเลย
คันน้องเลย
ผมถึงน้อง อ่ะ ดึง
คันเลย คันเลย
ขันเลย ขันเลย หอมเลย
หอมอีก
ไว้ คือหน้าขาวแท้
ทาแป้ง
ทาแป้ง ทาแป้งใส่ฮอดหน้าบ่ ฮะ ทาแป้งใส่ฮอดหน้า อีหยัง คือเสียงดีแท้เด้ คือเสียงดีแท้เด้ พู้นน่ะ
คัน คัน
อีหยัง
บ่ได้ปิดแอร์
ไผปิด ถามเจ้าของไปที่ผู้ใดปิดเลย ผีหลอกปิด ผีหลอกปิด อ่ะ เปิดนะ เปิดนะ อ่ะ จึงดึงตึงดึงดึงดึง
แม่เปิด 16 ก่อน
จ้ะ อ่ะ ชิว
อุ้ย ไผเปิดแอ ว่าเอ้ย
ขาใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ
คันเลย คันเลย คันเลย
เอา เอา ดมเข้าไป หอมเข้าไป
คันนั่น
ตอนยังน้อยแม่ก็ดมอีหล่าจังซี่ล่ะ
แม่เฮ็ดปูไตปูไตจังซี่วะ
ดมเบิด ตอนยังน้อยน้องTLก็คือน้องLTจังซี่ล่ะ บุเด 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 พอแล้ว พอแล้ว น้องเหนียม
คัน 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 คัน
พอแล้วน้องมา เอา คนอารมณ์ดี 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 คนยิ้มเก่งพุ่นน่ะ เกินแล้วนี่ ใหญ่กว่าแม่แล้ว เบิ่งแม่กับลูก ตอนนี้ก็เริ่มดึงเท้าขึ้นไปอม ดึงเท้าขึ้นไปอม เท้าก็ใหญ่ๆ เท้าก็ใหญ่ๆ นี่ จึ๊ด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  อย่าอมเลยแม่มือนะ โอ้ย ผู้บ่าวอีหยังอมแต่มือ เอาอีกละเอื้อยนะ เอาอีกละ ความสามารถของน้องLT เฮ็ดหยังลูก <laughs> เบิดแนวอมบ่ เบิดแนวอมแล้วบ่ เบิดแนวอม เอาเท้าเจ้าของไปอม เฮ้ย อมเท้าเจ้าของ เบิดแนวอมบ่ เบิดแนวอม อมเท้าเจ้าของบ่นี่ อุ้มน้องท่าแม่อาบน้ำ อี ว่าง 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 อะชิว อะจ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋
เสียงหัว
อะจ๊ะเอ๋ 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 แม่อาบน้ำอยู่กับเอื้อยท่าบ่ บ่ อะชิวชิว เฮ้ย มักให้คนหยอก
อะจิวจิวจิว อะจิว อะจิว อะจิว
อะจ๊ะเอ๋
อะเมื่อยยัง ไม่ยืนนั่งลง
ພໍລະເນາະ เมื่อยยอกเนาะ นอนซะเนาะ อุ้ย งามเด้ งามเด้ เบะหาแม่
โอ้ย
นะ เป็นอะไรที่เอื้อยแอลคันนะ เป็นอะไร
คันอีก
เป็นอะไรที่เอื้อยแอลคัน ตึง ตึง ตึง
เป็นยา
ตึง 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 ที่เอื้อยแอลคันขาใหญ่ๆ ขาใหญ่ๆ แน่นๆ จักหน่อยก็ฉีดวัคซีนแล้ววันที่ 21 นี้ 27 ไอ้เนาะ วันที่ 27 พาน้อง LT ไปฉีดวัคซีน ฉีดสองขา จี๊ด ตืด งามมากเลยบอก เอามือมา เอามือมา
มาเฮอุ้มแม่นะ
อ่ะ อุ้มซะ
ไอแอล
อุ้ม อุ้ม ไอแอลอุ้มพุ้นน่ะ บ่เห็นฮอดเอื้อย เอื้อยอุ้มแล้วบ่เห็นฮอดเอื้อยซ้ำ บ่ ดึงเสื้อลงหน่อย อ่ะ โป๊แล้ว โป๊แล้ว
โป๊แล้ว
โป๊แล้ว
โอ้ย ตัวใหญ่สมเป็นเยอะ นั่งลง นั่งลง มายุ มายุ
แพง แพง
แพงสองคน
เอาแพงน้องผู้เดียว แพงทั้งสอง เอื้อยกะแพง น้องกะแพง
แง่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 
เอื้อยกะแพง น้องกะแพง แพงทั้งสอง ฮักทั้งสอง ฮักส่ำกัน เข้าใจอยู่บ่
เด้
อีหล่าก็ต้องแพงน้อง
น้องก็แพงน้อง
จ้า อีหล่าก็ต้องแพงน้อง เพราะว่าฮักส่ำกัน แพงส่ำกัน น้องอีหล่า อีหล่าก็ต้องแพง
โอ้ โอ้ ดึงผมไว้แล้ว
อะติงติงติง อะติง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  อะติง ว้าย ตาเปรี้ยวนะเด้อ อะดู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  อะดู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  อะดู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 อะดูนี่บ่
หัวโล้น
เฮ้ย ป้ากับลุงหอมแก้มเด้อ หอมแก้มตุ้ยๆ เด้อ หอมแก้มตุ้ยๆ เด้อ หอมแก้มตุ้ยๆ เด้อ แก้มไผตุ้ยๆ นะ
แก้มน้อง
แก้มน้อง LT
น้องแก้มน้อง
หอมแก้มตุ้ยๆ น้องเลย หอมแก้มตุ้ยๆ เลย หอมแก้มตุ้ยๆ เลย อ่ะ หอมอีกแล้ว หอมอีกแล้ว หอมอีกแล้ว
แม่น้ำลายน้องเขาชู
หอมอีกแล้ว หอมอีกแล้ว
คันเนาะ
คันเนาะ ผู้ใดก็คัน
แม่น
ไผเห็นก็คัน
คันหอมสิอุ้ม
พู้นน่ะ พู้นน่ะ อากันเลย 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 คือสิบ่นอนหงายดอกมื้อนี้เนาะ
แม่น
คือสิบ่นอนหงายดอกเนาะมื้อนี้เนาะ
มื้ออื่นแล้วก็จะไปโรงเรียนแล้ว
บ่ มื้ออื่นได้ออกไปโรงเรียนพู้นน่ะ
แม่น จันทร์กับอังคาร พุธ พฤหัส ศุกร์ เสาร์ อาทิตย์ ก็หยุด
เก่ง ตอนนี้เริ่มได้หนังสือแล้วนางเอกน้อย เริ่มได้หนังสือแล้วก็เลยถ้าลูกปิดเทอมหมดละ จั่งเมือบ้านเนาะ
อันนี้ก็เป็นหยัง
เอ้า เอ้า คือเสียงดีแท้ผู้บ่าว เอ้า คือเสียงดีแท้ พอดีฮูหนังพุ้นละเนาะ
โอ้ ดีดี
พอดีน้องอาทีฮูหนังพุ้นละ ค่อยเมือเนาะ
7 ขวบ
7-8 เดือนพุ้นละ
น้องเอ้ย เอานี่เพลงดิ เพลงดิ เพลงดิ
เพลง เอาเพลง เพลง
เพลง เพลง
เอาเพลง เพลง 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 เอาเพลง เพลง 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 เอาเพลง เพลง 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 มัน 3 ทุ่มแล้วได้นี่
3 ทุ่มแล้วต้องตื่นไปโรงเรียน
อีหล่าต้องไปโรงเรียน เดี๋ยวสิเอาน้องนอนเนาะ
แล้วก็เราจะ
สินอนหงายบ่ล่ะ ตาเปียวอยู่สิเนาะ ตาเปียวอยู่สิ สินอนหงายอยู่บ่ ตาเปียวสิ สินอนหงายอยู่
แพงเด้ แพงเด้
ฝากช่อง ฝากช่อง ฝากช่องไปนอนก่อน
อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ปิ่นน้องTL LT ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย